ดีพ่อยพี่น้องนอนสบายดียามเช้าๆกําลังไปเกี่ยวขา้าวพ่อยพี่น้องไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะพ่อพี่น้องใส่กุบเลเรียบร้อยแต่งเครื่องเลเรียบร้อยกําลังไปนะบรรยากาศแดดไล่มาเนี่แหละแดดโพดโพน้องพ่อพี่น้องแล้วกะส่วนที่ว่าเป็ดยังโมพอใจแล้วกะ นกหัวงามเลยได้แต่ขอโทยไรเนาะมาเขถุงนาะพี่พี่น้องเนาะก้าจใส่แปลน้ำเลยพี่น้องเลยยังบัทันนอน่นไหนนานาตินบ้านเนาะส่วนเขาเขาเองกะยังบมทันสุกขักหวางสุกหวางบมสุกเออไปองเฮียนไนเมสุไว้แล้ว แล้วเอิ้นใส่ให้เอาน้ำไปให้กินไปโลดจ้ะน่ะเ้าสิมาเอาน้ำน้ำนี่เพื่อนเราหนีเลยเอาน้ำมาแน่เราอะเอาคือเพื่นใส่เกือบบุนี่คือเพื่อนเจ้าของนาเนาะงพี่น้องเนาะรังนี่มีเลยไม่ถูกเอาน้ำไม่เอาแน่ ยังอยู่ในสาย่หอเ่อนแล้วเนาะพี่น้องเกี่ยวขา เเ้ายันกันเนี่ยพกเขนไปรี่เข้ายันกนเพื่อสะตอบกับโครงการเข้าโครงการ เช่อมาได้ปตรงนี้เขาคือเลื้องโกน้ำนียข่เดีอยแล้วเห่อน้องเขาสูงสาเหาอะโอืมเนี่ตามกันเ่ย ก็ขยเขาองตงนะเขเขา้ำเขาเกี่ยวขัดอะไรล้วก็ขี่หรือว่าเกี่ยวเขาเขาก็คนแขงใส่รองเคนบรอคนใหญ่เขาบเออะธรรมดาดีแล้น้องนี่ก็งาดนำเข้าัวรถไดได้าขาหั จะงามหาเดียวนี่เอาดีคนหว่ัดอาเม่ห้ามเขาเจา่ักดี่ดบอกตรงนี้เดี๋ยวเป็นหนาุไปเลยแล้วก็เออมันดหาเดียวนย

เอายืเงินกันจะคุยจะควยไม่ซอยมาเห็นเรื่องไทยแล้วมึงทำรอคุยไหมยืนเงินยืเงินจะคไม้เดี่ยวเขาไปเรื่อยๆน้ำหมชิโนะอีกชงซ้หมื่นกนาตัวเองเข้าไปชินาตัวเองนั่แหละอีเรื่ง

วัอมทาเออรูประอ,อ,อ,อโอส่งไปประเทศนอกโรายได้เ่ามันงามเขางามเลนะเขางมัตั้งกล้องส่งไปประเทศนอกูอร่ง้าทางมีไรดนี่นออี่ ทอเงินมาไห่ตอนั้นมันอไอาเจ้าประหุบอ๋อเลยนะรขบเกี่ยวอ้ยนะม่บอกรัาเจ้าันเ่องกยกี่ยนเยอเขาเงียของไห้นะเจาระหุบเาโฮ่ว่าเจ้าอิิทาง็นเนาะเขาไปเกี่ยวเสร็จแล้โอ้ลเลยนจไปต่างประเทศ ยังไงก็มุดๆเกี่ยวกับอะไรเนาะากทเขมกอ่ะปา้ยไรๆนั่งเห็นพี่น้องเนาะเกี่ยวเขางา้นก็่ศร้าเอาคนไปงั้นรุตังก็สองคนง่ายจะพอเลยเนาะ เสืออะ,ะไ,ไรเรากสมอะไรเลยนาเดี๋ยวขหนะนาเผาอุกเนี่ยก,นะ <c oughs> ก็เล่ากปสิเอาขอไปสัดแล้ว่าใก้จะคอทามงมาเผาอุก กาดหมนหลายคนเลย i ดดน้ำเขียวแล้วกบคนเรานกบกบบวบวิธีการไว้ 好吧，很高吃点。 ยงม่มาคาสนวันท right. ี okay. no. oh. <t ık. <t ık like ่ไหนต้อบจาางร้อาทสองรบาทช่เพริดพันาดทุนสองร้บาทเกนะ่าาามิ่โตคนเงินไม่อาบ่กบงาน่กบด ได้ซีที่บ้านคาอยช่วงแล้วันหนึ่งชาสมหาพันมันเราเคี่ยวหนา้นขึ้นนะใช่เรื่องบ้านชาชมหาว่าก็สว่ามนเดชชอบหาละ ตอนนี้กำลังขึ้นนาะพผมมีพี่น้องเนาะโหยางแล้วโหยางตามหลังได้สี่ไฮมพี่น้องได้เมื่อยแดดขึ้นกินเขาเถียงเนาะยังเหลือประมาณสามสี่ไฮตอนแรงนะจะแล้วบรรยากาศอุ้ยฝนมาตกมันน,แดดแดดแนีแดดคักแดดแน่แดดเลี้ยลอ้อ ยังงวัวเสียงควายห,หองล่ะม <Dead. S 1> ันแดดเกี่ยวเขามาอ,อก,ก็เกี่ยวตั้ขามของหมอก,ก็ตั้มตอนนี้กำลังขึ้นกินเขามาเกี่ยวกับแม่ทรงคนเนาะหารายได้ซื้อซื้อฮันื้อนี่พอพี่น้องเลย <c oughs> วันละหาสิบพันกีบเนาะเป็นเงินไทยกับประมาณ เดี๋ยวนี้เงินไทยสืงหน่อยเดี๋ยวนี้มาจะลอ,อยกว่า<ม>ไปไปขึ้นขึ้น<ม>แดดเด้ป้ายกินข,าขา่าวข่าวยังไงนี่น,นนะบ้านบ้านป ัวเล็กเนาะเวทโซเตล็กก่อนอ,อ, <laughs> อันนี้น้องน้องคือเอือยเลยเนาะน้องนหนาใหญ่กอดเอือยโ <laughs> ว้ยกอดเอือย <laughs> เล็กงำกวดไเอาเงินไปกู้ไหมคะย่องใส่เอาละ่ะพระจากักเราคือพี่น้องเปสุลทุกคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกด กไปแล้วเนาะหมูไหลเมื่อนได้เมื่อนเลยสิไปกินเผาในเนือกนเลยไปแล้วสบายดีด